สวัสดีค่ะ ชื่อกรชนก พรชัยภูมิ ชื่อเล่นกระต่ายค่ะ ต่ายมีอาชีพรับราชการ ต่ายรับราชการมา ยี่สิบสาม ปี ต่ายเองเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ต่ายมีลูกสองคน คนโตอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่ระดับมหาลัย ชั้นปีที่สามเนาะ คนเล็กเนี่ยอายุ สิบสาม ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมสอง และคุณแม่ที่มีอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีนะคะ เนาะ ซึ่งลูกของต่ายทั้งคู่เนี่ยกำลังอยู่ในวัยเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเล่าเรียน ค่ากิน ค่าเรียนพิเศษ ค่าต่างๆ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างภายในบ้านนะคะ ต่ายเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยต่ายคิดว่างานรับราชการของต่ายเนี่ยเป็นงานที่มั่นคง สามารถทำให้ต่ายมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว เลี้ยงดูแม่กับลูกให้อยู่ได้อย่างสุขสบายนะคะ และต่ายเองเนี่ยเป็นคนทำงานเยอะมากๆเลยนะคะ ต่ายเป็นพยาบาลนะคะ เนาะ แต่งานส่วนใหญ่ต่ายเนี่ยเป็นวิทยากรเดินสายบรรยายให้กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็เป็นนักวิจัยนะคะ อาทิตย์หนึ่งต่ายเดินทาง สามถึงสี่ จังหวัดเลย แทบไม่มีเวลาอยู่บ้านนะคะ แต่รายได้ส่วนนี้นะคะ มันก็ทำให้ต่ายสามารถเลี้ยงดูแม่และลูกให้อยู่ได้อย่างสุขสบาย และตัวต่ายเองไม่เคยคิดว่านะคะ จะต้องมีรายได้กระเป๋าที่สองที่สามเลยนะคะ จนกระทั่งนะคะ ต่ายมาเจอกับวิกฤตโควิดเมื่อปีหกสามนะคะ งานวิทยากรของต่ายที่แพลนล่วงหน้าไป สี่ถึงห้า เดือนข้างหน้าก็งดทั้งหมดเลย เพราะไม่สามารถเดินทางได้นะคะ งานวิจัยก็ต้องคืนงบประมาณนะคะ เพราะไม่สามารถเดินทางไปเก็บข้อมูลในพื้นที่ได้ ไปนิเทศวิจัยในพื้นที่ได้ ทำให้รายได้ของต่ายหายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่รายจ่ายไม่ได้ลดลงตามเลยนะคะ ต่ายรับเฉพาะเงินเดือนล้วนๆเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รายได้ไม่พอกับรายจ่ายแน่นอนเดือนสองเดือนแรกก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ยังพอจ่ายได้ นะคะ แต่ดูแนวโน้มของโควิดแล้วไม่น่าจะลดลงเลยนะคะ ด้วยความที่เราเป็นหัวหน้าครอบครัวยอมรับว่าเครียดนะคะ แต่ก็ไม่ท้อนะคะ เพราะตัวเราเองนี่ท้อไม่ได้ แต่จึงมองหางานที่สามารถสร้างรายได้กระเป๋าที่สอง โดยไม่กระทบกับงานประจำของต่าย และที่สำคัญสามารถทำออนไลน์ได้ไม่ต้องเดินทางไปประชุมที่ไหน และต่ายก็มาเจอธุรกิจอินดีมที่เอสโพสต์บน เฟซบุ๊ก ต่ายก็ลองมาศึกษาดูนะคะ สิ่งแรกที่เปิดใจต่ายให้เข้ามาศึกษาอินดีมคือ อินดีมเป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมายนะคะ ผ่านสคบนะคะ เพราะเรารับราชการก็ไม่อยากทำธุรกิจที่เทาๆดำๆมันจะกระทบกับงานของเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอินดีมไม่จำเป็นต้องขายสินค้า ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องไปตื้อง้อขอขายใคร อันนี้ชอบมากๆเลยนะคะ เนาะ ต่ายก็เข้ามาศึกษาอย่างจริงจังนะคะ สองคืนนะคะ แล้วก็ทำให้ต่ายมองเห็นโอกาสที่ต่ายจะมีรายได้อีกกระเป๋าหนึ่งที่อินดีมนะคะ โดยที่ตัวต่ายเองเนี่ยสามารถทำควบคู่กับงานประจำของต่ายได้นะ ไม่ต้องเดินทางไปประชุมที่ไหนด้วย ทำผ่านมือถือแค่เครื่องเดียวเองนะคะต่ายจึงตัดสินใจเข้ามาทำอินดีมนะคะเนาะและภายในหนึ่งปีเนี่ยต่ายสามารถมีรายรับรวมเป็นหลักแสนที่อินดีมนะคะซึ่งเป็นอะไรที่ดีใจและก็ภูมิใจมากๆเพราะมันเป็นธุรกิจแรกๆที่เราตัดสินใจมาทำทั้งๆที่ต่ายเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะ แต่ต่ายใช้เวลาในการทำอินดีมช่วงหลังเลิกงานและหลังจากแบ่งเวลาให้แม่กับลูกๆของต่ายแล้วนะคะมาทำอินดีมวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นแต่เราต้องยอมรับเวลาส่วนตัวเราลดน้อยลงแต่แค่เราแบ่งเวลาให้ได้นะคะเป็นน้ำครึ่งแก้วพร้อมที่จะเติมเต็มพร้อมที่จะเรียนรู้และที่สำคัญอินดีมเรามีระบบให้ทำตามเราไม่จำเป็นต้องไปคิดใหม่ทำใหม่เลยแค่ทำตามรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จที่สำคัญอินดีมเราเป็นครอบครัวนะคะเราทำงานกันเป็นทีม และคำว่าครอบครัวสำหรับต่ายนะคะ บอกเลยเลยตั้งแต่เข้ามาที่อินดีมต่ายสัมผัสได้ถึงคำว่าครอบครัวจริงๆทุกคนพร้อมที่จะเติมเต็มช่วยเหลือสนับสนุนคอยจับมือไปด้วยกันใครไม่รู้อะไรใครขาดอะไรเรามีที่ปรึกษามีทีมพร้อมที่จะให้คำแนะนำจับมือเราทำเดินไปพร้อมๆกันจากคนที่ไม่เคยทำไม่มีประสบการณ์เหมือนต่ายนะคะสามารถเป็นมนุษย์เงินแสนที่อินดีมและทำให้ต่ายเนี่ยมีเวลาได้อยู่กับแม่ดูแลแม่มากขึ้นได้อยู่กับลูกดูแลลูกที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยมากขึ้นนะคะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ต่ายอยากจะบอกนะคะเนาะ ว่าถ้าวันนี้นะคะคุณมองเห็นความคุ้มค่านะคะและตัดสินใจนะคะเข้ามาร่วมโปรเจกต์กับเราคุณตัดสินใจไม่ผิดแน่นอนเลยเพราะสิ่งที่ต่ายได้มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องจริงนะคะและถ้าวันนี้คุณตัดสินใจวันนี้เร็วๆนี้นะคะเนาะเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะต่ายบอกได้เลยว่านะคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะคุณและคุณตัดสินใจไม่ผิดแน่นอนเลยค่ะ และทำไมนะคะตัวต่ายเองถึงตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายเพราะงานบนโลกใบนี้มันมีอยู่สองอย่างก็คืองาน Active Income ซึ่งก็คืองานที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือหยุดทำไม่สามารถมีรายได้นะคะสองก็คืองาน Passive Income ที่สามารถหยุดทำแล้วมีรายได้นะคะเนาะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนหลายๆคนต้องการตัวต่ายเองก็ต้องการนะคะแต่ก็ต้องการอยากจะหยุดทำแล้วมีรายได้นะคะอยากเกษียณเร็วอยากเกษียณไวมีเวลาได้อยู่กับแม่ดูแลแม่ซึ่งอายุก็มากขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่งเรามาเทียบกับงานประจำที่เราทำอยู่นะคะบอกได้เลยเมื่อไรเราหยุดทำเราก็ไม่มีรายได้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นงานเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อยมากๆนะคะเมื่อเทียบกับธุรกิจอื่นๆนะคะอย่างเช่นนะยกตัวอย่างเลยถ้าเราอยากมีรายได้เดือนละหนึ่งถึงสองแสนเราต้องมีธุรกิจขนาดใหญ่ขนาดไหนนะคะเนาะยกตัวอย่างนะคะวันนี้นะคะถ้าเราอ่ะ ต้องการเปิดเซเว่นนะคะ เราจะต้องมี สองถึงสาม สาขาเลยนะคะ ถึงจะสามารถรับได้รายได้เดือน หนึ่งถึงสอง แสนนะคะ แต่ละสาขาของเซเว่นเนี่ยเขาลงทุน สามถึงห้า ล้านบาทเลยค่ะ สิ่งที่ต้องมีไม่ใช่แค่เงินทุนนะคะ คุณจะต้องมีความรู้ มี connection และก็ต้องมีเงินที่เยอะมากพอด้วยนะคะ งานเครือข่ายหรืองานอินดีมของเราเปรียบเสมือนงาน ซี พี เลยนะคะ เราทำในโมเดลของ ซี พี เราสามารถขยายสาขาออกไปได้เพื่อนของเราเองนะคะ ที่อยู่ภายใต้สายงานของเราก็เปรียบเสมือน ซี พี เหมือนกันนะคะ เขาก็สามารถขยายสาขาออกไปได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นนะคะ เราก็สามารถมีรายได้ดีๆแบบเขาเช่นเดียวกัน ที่สำคัญกว่านั้นเลยนะคะ เราจะทำงานตอนไหนก็ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราเปิดปากเมื่อไรสาขาเราก็เปิดเมื่อนั้นนะคะ ที่ดีกว่านั้นเลยนะคะ เราเป็นสาขาที่สามารถเดินไปไหนก็ได้ แต่เซเว่นตั้งอยู่กับที่ต้องรอคนเดินเข้ามาอย่างเดียวนะคะ เราสามารถขยายสาขาผ่านโลกออนไลน์ได้นะคะ เราจะอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ มันสามารถทำได้ทั้งนั้นเลยนะคะ งาน Network Marketing หรืองานเครือข่าย เป็นอาชีพเดียวที่ใช้เงินลงทุนนิดเดียวนะคะ ถ้าเราอยากได้ธุรกิจไซส์เล็กๆ เราก็แค่ลงทุนหลักพัน แต่ถ้าเราอยากได้ธุรกิจไซส์ใหญ่ก็ลงทุนแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะ เราสามารถสร้างหลักรายได้หลักล้านเนี่ย เราจะต้องมีระบบแต่ งานเครือข่ายอย่างงานอินดีม เรามีระบบหรือมีการสร้างคานผ่อนแรงให้กับเรา ไม่ต้องสร้างระบบเอง ไม่ต้องรู้จักคนเยอะ หาทีมงานหาสายป่านเข้ามาร่วมธุรกิจกับเรานะคะ ไม่ต้องใช้เงินลงเงินลงทุนเยอะธุรกิจเครือข่ายถือเป็นธุรกิจที่มีความยืดหยุ่นสูงมากๆ ทำได้ทั้งออฟไลน์และก็ออนไลน์ จัดเวลามาทำอย่างจริงจัง วันละแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ เราสามารถสร้างรายได้ให้กับเราเป็นกระเป๋าที่สองที่สามให้กับเราโดยที่ไม่กระทบกับงานประจำประจำ เหมือนกับต่ายเนี่ย ต่ายสามารถทำได้โดยไม่กระทบกับงานประจำของต่ายเลย และที่สำคัญเราหยุดทำก็มีรายได้ เพราะไม่มีงานไหนที่สามารถสร้างและเสร็จได้เร็วในระยะเวลาแค่ สองถึงสาม ปีเท่านี้นะคะ มันทำให้ต่ายคิดว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกิจที่จำเป็นต้องทำและจำเป็นต้องสำเร็จในธุรกิจนี้ให้ได้ เพราะวิกฤตโควิดมันทำให้เราได้รู้ว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ขณะต่ายรับราชการนะคะ ก็ยังไม่แน่นอนเลย แล้ววันนี้นะคะทำไมต่ายจึงตัดสินใจข้อดีนะคะของธุรกิจอินดีมนะคะต่ายเลือกมาสามข้อ ข้อแรกเลยคือผู้บริหารข้อสองสินค้า ข้อสามไม่จำเป็นต้องขายสินค้า ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องไปตื้อง้อขอขายใคร การที่เราจะตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจ เราต้องเลือกผู้บริหารที่เป็นมืออาชีพ บริษัทอินดีมกรุ๊ปมีคุณก้องอัครรัตน์นิติพลเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านที่มีประสบการณ์ทางด้านธุรกิจโดยตรง ท่านไปสัมภาษณ์นักธุรกิจเบอร์หนึ่งของประเทศที่ประสบผลสำเร็จทางด้านธุรกิจและยังมีทีมผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงที่มีประสบการณ์ในด้านธุรกิจเครือข่ายนะคะมาช่วยในการทำงานโดยที่เราไม่ต้องใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเองโรงงานก็ไม่ต้องสร้างลูกจ้างก็ไม่ต้อง มีบัญชีก็ไม่ต้องทำไม่ต้องสต็อกสินค้าเรื่องยากๆปล่อยให้บริษัทเป็นคนจัดการเราแค่เข้ามาเป็น partner และมีหน้าที่ขยายองค์กรเท่านั้นเอง และที่สำคัญแผนธุรกิจยุติธรรมจ่ายผลตอบแทนได้สูงมีระบบสนับสนุนให้นักธุรกิจประสบความสำเร็จ ธุรกิจอินดีมยังทำให้ งาน คิดเผื่อสมาชิกในอนาคตด้วยนะคะคือก็คือ มีอนาคตรองรับให้กับพี่น้องชาวอินดีมอีกด้วยนะคะเช่น แอนโทเกน ไอ ดี Point ให้เราได้เป็นเจ้าของเหมืองร่วมและยังได้รับ reward ปันผลของสามเหรียญทุกเดือนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเหรียญ Bitcoin Litecoin Dogecoin ในทุกๆเดือนนะคะไม่ต้องสร้างเหมืองเองผู้บริหารทำให้เราทั้งหมดแล้วนะคะ และที่สำคัญผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงเรามีโรงงานผลิตสินค้าเป็นของตัวเองนะคะโดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางนะคะเป็นสินค้าที่เป็นเมกะเทรนด์ของโลกเป็นสินค้าที่เป็นกระแสของโลก เราจะเห็นว่าในปัจจุบันคนไทยเราหันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้นนะคะเนาะเรามีเทคโนโลยีที่หลายๆบริษัทไม่มีนะคะเป็นเซลล์เมทริกที่ช่วย ย่อยนะคะสารสกัดจากธรรมชาติและช่วยดูแลล้ำลึกออกฤทธิ์ในระดับเซลล์นะคะเนาะเซลล์เราเล็กมากๆนะคะและที่สำคัญนะคะไม่มีสารตกค้างสามารถดูดซึมเอาไปใช้ได้ทั้งหมดได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะคะเนาะได้รับการรับรองและทดสอบจากคลินิกชั้นนำทั่วโลกเลยนะคะถือว่าเป็นผู้นำในตลาดสุขภาพระดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะคะและยังมีกลุ่มผู้บริโภคที่ต้องการสินค้าประเภทนี้อยู่อีกจำนวนมากเลยนะคะอินดีมเลยไม่ใช่ทางเลือกนะคะทุกคนแต่เป็นทางรอดสำหรับใครหลายๆคนเลยนะคะเป็นธุรกิจที่จำเป็นต้องทำและจำเป็นต้องสำเร็จในธุรกิจนี้นะคะสิ่งที่ธุรกิจอินดีมมอบให้กับสมาชิกเรานะคะไม่ใช่แค่รายได้สำหรับตัวคุณเองเท่านั้นนะคะยังสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของคุณได้อีกด้วยค่ะสวัสดีค่ะ